เอาละครับผมคลิปนี้เนี่ยผมจะสรุปให้ฟังชัดๆไปเลยนะครับว่ามันเก่งอะไรบ้างไม่เก่งอะไรบ้างนะครับผมเอาข้อเสียก่อนแล้วกันนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องความเปราะบางของตัวหน้าจอนะครับผมอย่างในกรณีของผมนะครับผมผมไม่รู้ว่าเครื่องของผมอันนี้เนี่ยมันหลุด คิว ซี มาหรือเปล่านะครับคือผมใช้เสื้อยืดที่ผมใส่อยู่นะครับผมมาทำความสะอาดหน้าจอนะครับเช็ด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 ไปอย่างนี้นะครับผมแล้วมันขุดเข้าไปในหน้าจอเฉยเลยนะครับผมคือผ้ามันก็นุ่มมากๆเลยนะครับผมมันไม่น่าจะเกิดอะไรแบบนี้นะครับหลายๆท่านที่ผมคุยด้วยนะครับที่ใช้ สิบหก Pro Max เหมือนกันนะครับก็ได้รับ experience คล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมบางคนก็ตรง Titanium Frame นะครับผมบางคนก็ตรงหน้าจอเลยนะครับ เค ซี เนี่ยอาจจะไม่ได้มีบ่อยนะครับผมหรือว่ามีเยอะอะไรนะครับผมแต่ว่าเจอกับตัวแล้วค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะครับผมเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเรื่องต่อมาคือการอัปเกรดในเชิงหน้าจอที่ไม่ได้มีการใช้ anti reflective glass นะครับหลายๆท่านนะครับที่เคยใช้งานหน้าจอที่ลดแสงสะท้อนนะครับผมโดยเฉพาะเวลากลางแจ้งนะครับต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าคนละเรื่องเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจะทำเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับผมน่าจะใช้เวลาหลายปีเหมือนกันนะครับสำหรับ Apple นะครับเรื่องที่สามคือเรื่องกล้อง telephoto นะครับผมที่ไม่ได้มีการอัปเกรดอะไรเป็นนัยสำคัญเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าอยู่ในที่ที่มันไม่มีแสงมากๆนะครับผมมันก็จะไม่ค่อยต่างจากรุ่นเก่าเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าแสงมันดีนะครับผมแสงมันเข้าตรงๆอะไรพวกนี้เนี่ยก็ยังทำได้ไม่ดีอยู่ดีนะครับปัญหาหลักๆที่มันมีอยู่นะครับก็คือการ stabilize นะครับผมความที่ระยะมันไกลนะครับผมมันก็ต้องทำให้มันนิ่งมากที่สุดที่มันจะเป็นไปได้นะครับผมอันนี้เนี่ยไม่ได้แตกต่างจากรุ่นเก่าเลยนะครับรวมถึงเรื่องการซูมด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะไปไกลกว่า ห้า เอ็กซ์ นะครับผมต้องการจะไป สิบ สิบห้า ยี่สิบ เอ็กซ์ อะไรพวกนี้นะครับผมก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าคุณซูมไกลเข้าไปแบบนั้นเนี่ย scenario เดียวที่มันจะดีก็คือการถ่ายที่แบบว่าตอนที่มันแสงน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันสามารถใช้ digital zoom ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมทำไม ห้า เอ็กซ์ มันไม่ดีนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเรื่องที่สี่ก็คือเรื่องราคาในการซ่อมนะครับผมแน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ย apply สู่ iPhone ทุกๆรุ่นเลยนะครับผมเป็นเหมือนกันหมดนะครับผมเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนมากในประมาณ สามสี่ generation นะครับผมแต่ว่าค่าซ่อมเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกลงเลยนะครับถ้าเกิดว่าหน้าจอแตกนะครับผมโดยที่แบบไม่มี Apple Care Plus เนี่ยก็เป็นหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องถัดไปนะครับผมเป็นเรื่องดีไซน์แล้วก็เรื่อง form factor ที่ออกจะเทอะทะนะครับผมทุกๆวันนี้เนี่ยผมใช้ตัว สิบหก Pro Max เนี่ยผมไม่สามารถใส่ในกระเป๋ากางเกงได้นะครับผมโดยเฉพาะแบบกางเกงยีนหรือว่าสแลกอะไรพวกนี้นะครับกลายเป็นว่านะครับแทนที่ผมจะได้เดินตัวปลิวๆอะไรเงี้ยก็ต้องเปลี่ยนนิสัยเป็นถือกระเป๋าไปตลอดอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะครับผมเพราะว่าพกได้หลายอย่างมากขึ้นนะครับผมมือถือก็จอใหญ่ขึ้นนะครับก็เห็นอะไรเต็มตามากขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าตอนแรกผมชอบแบบว่าตัวปลิวๆมากกว่านะครับผมใส่กระเป๋าไปง่ายๆนะครับอันนี้มันทำได้ลำบากนะครับเรื่องที่ หก ก็คือเรื่องฟีเจอร์ เอ ไอ ที่สำคัญที่สุดตัวหนึ่งอย่าง on screen awareness นะครับผมซึ่งมันหมายความว่าตัวเครื่องเนี่ยจะสามารถเข้าใจหน้าจอของเราได้นะครับว่าเราดูอะไรอยู่นะครับผมรวมถึงแอปอื่นๆด้วยนะครับผมที่อาจจะยังไม่เปิดใช้งานอะไรพวกนี้นะครับฟีเจอร์นี้ฟีเจอร์เดียวเนี่ยมันจะทำให้การใช้งาน cross application ได้ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับผมตัวนี้เนี่ยมันจะมาใน iOS สิบแปดจุดสี่ นะครับผมซึ่งมันจะลงแค่ native app ก่อนอยู่แล้วใช่ไหมครับผม third party app เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่เลยนะครับผมอาจจะ สองสาม เดือนหลังจากนั้นนะครับผมกว่าจะออกมาแบบเต็มรูปแบบอย่างเงี้ยนะครับพอถึงณเวลานั้นจริงๆแล้วนะครับผมตัว สิบหก Pro Max เนี่ยก็อีกประมาณไม่เกินครึ่งปีก็ตกรุ่นอะไรเงี้ยนะครับหลายๆท่านนะครับผมเห็นว่า Apple ทำ เอ ไอ มาแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมก็รีบออกไปซื้ออย่างเงี้ยนะครับผม สิบหก Pro Max มามันก็ใช้งานได้ไม่ยังไม่เต็มรูปแบบเลยนะครับผม <laughs> คือกว่ามันจะเต็มรูปแบบก็เกือบตกรุ่นแล้วนะครับผมน่าเสียดายมากนะครับต่อมาคือเรื่องการชาร์จที่ค่อนข้างจะช้านะครับผมคือไฟเข้าเครื่องแรงสุดเนี่ยนะครับผมเท่าที่ผมวัดได้คือ สามสิบเอ็ด วัตต์นะครับซึ่งไอ้สามสิบเอ็ด วัตต์ที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยมันอยู่แป๊บเดียวนะครับผมน่าจะประมาณถึงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนอกจากนั้นมันวิ่ง ยี่สิบ วัตต์ยาวเลยนะครับแตะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บนะครับมันก็วิ่ง สิบห้า วัตต์อะไรเงี้ยนะครับวิ่ง แปด วัตต์อย่างเงี้ยบ้างนะครับก็ค่อนข้างช้านะครับการใช้เวลาชาร์จค่อน สอง ชั่วโมงในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับผมส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟนในตลาดแล้วนะครับผมโดยเฉพาะฝั่งจีนนะครับ ที่สำคัญก็คือว่านะครับผมถ้าเกิดว่าตัว สิบเจ็ด Pro Max ที่กำลังจะออกมาเนี่ยนะครับผมยังมีแบตที่ไม่ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวอยู่นะครับแล้วก็ยังชาร์จที่ speed เท่าเดิมอยู่เนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่ามัน outdate และมันช้ามากนะครับเพราะว่าณเวลานี้นะครับผม standard ใหม่ของแบตเตอรี่นะครับผมควรจะมีความจุ หกพัน มิลลิแอมป์อาวนะครับโดยเฉพาะรุ่น flagship ของแต่ละค่ายนะครับผมมันกำลังมาแน่นอนนะครับผมความจุแบบนี้นะครับจากที่เคยอึดนะครับผมก็ตอนนี้พอไปเทียบกับอันอื่นก็ดูไม่อึดไปเลยนะครับผมโดยปริยายนะครับข้อเสียข้อที่แปดนะครับก็คือการ limit ตัว Log นะครับผมไม่สามารถถ่ายได้แค่การเปิดแบบ ProRes เท่านั้นนะครับผมซึ่งไอการถ่ายแบบ ProRes เนี่ยมันกิน memory อย่างมากนะครับผมไม่เถียงเลยนะครับว่าไฟล์มันดีจริงนะครับผมแล้วมันสามารถใส่ Final Cut แล้วมันแบบลื่นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ว่านะครับผมผมมองว่ามันควรจะมี option ในการถ่าย Log ในโหมดวิดีโอ สิบ บิตธรรมดาด้วยนะครับผมความที่ค่า storage เวลาอัพมันค่อนข้างจะมีราคาที่สูงนะครับผมอัพจาก สองร้อยห้าสิบหก ไป ห้าร้อยสิบสอง อะไรพวกนี้นะครับมันกลายเป็นว่า video creator หลายท่านนะครับที่ต้องการไฟล์ที่ดีที่สุดอะไรพวกนี้นะครับมันก็เหมือนโดนกลั่นแกล้งไปในตัวนะครับโชคดีโชคดีนะครับผมณเวลานี้นะครับมันก็ เอส เอส ดี ก็สามารถแก้ปัญหาได้ส่วนหนึ่งนะครับแก้ได้เยอะมากๆแล้วด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เอส เอส ดี เนี่ยมัน portable มากๆนะครับผมออกแบบมาเพื่อการถ่ายกับ iPhone โดยเฉพาะอะไรเงี้ยนะครับผมพกพาง่ายเล็กอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็สามารถใช้ import เข้าตัวคอมพิวเตอร์ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับผมถอด เอส เอส ดี เข้าคอมพิวเตอร์เลยอย่างเงี้ยง่ายนะครับแต่ว่ามันก็จะง่ายกว่าเยอะนะครับผมถ้าเกิดว่าเขาทำให้มันสามารถถ่าย Log ได้ใน สิบ บิตธรรมดานะครับผมต่อมาเป็นเรื่อง AirDrop นะครับผมหลายๆท่านนะครับถ้าเกิดต้องการจะส่งไฟล์เยอะๆอะไรพวกนี้นะครับผมต้องการให้ AirDrop เสถียรที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดนะครับผมเทคนิคของมันก็คือว่านะครับถ้าเกิดคุณต้องการจะส่งไฟล์จาก iPhone เครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมคุณสามารถต่อสาย ยู เอส บี-C ด้วยกันนะครับผมแล้วกดส่งแบบ AirDrop นะครับผมมันก็จะทำให้การส่งไฟล์เนี่ยเร็วขึ้นนะครับผมไฟล์มันจะไม่ error นะครับมันก็จะมีความเสถียรมากขึ้นนะครับซึ่งผมหวังอย่างยิ่งนะครับว่า AirDrop เนี่ยมันจะมีการอัปเกรดขึ้นมาให้มันเร็วขึ้น แล้วก็สามารถส่งไฟล์ใหญ่ๆได้มากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราคุยกันแบบส่ง สิบ ไฟล์ ยี่สิบ ไฟล์ สามสิบ ไฟล์ อันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณส่ง สองร้อย ไฟล์ ห้าร้อย ไฟล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแบบไร้สายตอนนี้ณเวลานี้มันไม่ไหวนะครับผมมันไม่ได้รองรับ Data ที่มันเยอะขนาดนั้นนะครับผมซึ่งผมมองว่าเขาควรจะอัปเกรดได้แล้วนะครับผมโดนมาประจำนะครับผมทั้ง Error อะไรต่างๆยุ่งยากนะครับกลายเป็นว่าต้อง back to basic นะครับผมก็คือเสียบสายต่อกันแล้วก็ AirDrop เอาอะไรเงี้ย ผมว่าไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับ เรื่องที่ สิบเนี่ยเป็นเรื่องของ MagSafe นะครับผมซึ่งไอ้ตัวกลมๆที่ทาง Apple เขาขายอยู่นะครับผมที่เขา advertise ว่ามันสามารถวิ่งได้สูงสุดที่ ยี่สิบห้า วัตต์เนี่ยนะครับแต่ในความเป็นจริงคือมันวิ่งที่ สิบแปด วัตต์เองนะครับผมสูงสุดนะครับแล้วมันก็วิ่งแป๊บเดียวด้วยนะครับผมที่ สิบแปด วัตต์อันนั้นนะครับแล้วมันก็drop ลงมาเรื่อยๆอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งใน speed นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณปล่อยชาร์จไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมมันจะขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นิดๆเองนะครับและตัวมือถือเนี่ยก็จะมีความร้อนสูงมากด้วยในด้านหลังนะครับมันเป็นผลเสียอย่างมากต่อแบตเตอรี่นะครับผมแล้วก็component ในเครื่องนะครับอย่างน้อยเนี่ยผมมองว่านะครับถ้าเกิดว่าเขาวิ่งได้ ยี่สิบห้า วัตต์จริงๆนะครับผมมันก็ยังดีนะครับว่าเอ้ยมันชาร์จได้เร็วนะครับผมแต่เครื่องร้อนหน่อยนะครับอันนี้เนี่ยร้อนด้วยนะครับผมชาร์จได้ไม่เต็มที่ด้วยนะครับก็ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะ advertise ไว้อย่างนั้นทำไมนะครับผมทั้งที่แบบว่าถึงก็ไม่ถึงนะครับเรื่องที่ สิบเอ็ดเนี่ยเรามาคุยเรื่อง Dynamic Island กันนะครับผมคือตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่ามันกินพื้นที่มากอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่ามันใช้งานจริงก็ดูไว้เหมือนกับสวยเฉยๆนะครับผมมันต้องเอื้อมมือไปแตะนะครับแล้วก็การใช้งานกับแอปต่างๆ มันก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับคือการที่ผมเอื้อมมือขึ้นไปแตะปุ๊บเพื่อดู information เล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็control ได้บางอย่างนะครับผมณเวลานี้เนี่ยการใช้งานของมันไม่ค่อยจะ practical อย่างที่ควรจะเป็นสักเท่าไหร่นะครับผม จริงอยู่นะครับอาจจะใช้แบบ Spotify Apple Music นะครับผมเปลี่ยนเพลงไปเปลี่ยนเพลงมานะครับอย่างไรก็ดีนะครับผมถึงแม้ตัว Dynamic Island ตัวนี้จะเป็นตัว distinguish ของระหว่าง iPhone กับสมาร์ทโฟนในตลาดทุกตัวนะครับผมดูแตกต่างจริงนะครับผมดูรู้จริงว่าเออนี่ iPhone นะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันกินพื้นที่ในหน้าจอค่อนข้างจะเยอะนะครับผมไม่ว่าขอบหน้าจอจะเล็กขนาดไหนก็ตามนะครับผม Dynamic Island เนี่ยก็ควรจะเล็กมากกว่านี้ได้แล้วนะครับต่อมานะครับผมเป็นบั๊กของ Developer Beta นะครับผมจริงๆอันนี้เนี่ยไม่แปลกเท่าไหร่นะครับผมคือในทุกๆปีนะครับผมมันก็จะมีบั๊กอยู่ตลอดอยู่แล้วในทุกๆ patch นะครับแต่ว่าในปีนี้เนี่ยหลายๆท่านเริ่มที่จะหันมาใช้ Beta มากขึ้นนะครับผมเพราะอยากใช้งาน Apple Intelligence แบบเวอร์ชันใหม่ๆนะครับผมฟีเจอร์ใหม่ๆที่เขาเอาเข้ามาพวกนี้นะครับหลายๆอย่างเนี่ยมันสร้างปัญหาโดยที่แบบว่าพอเวลาเราต้องใช้ฟีเจอร์บางฟีเจอร์จริงๆนะครับผมแล้วมันมีปัญหานะครับผมก็ช็อกนะครับคืออย่างผมเนี่ยโดนบ่อยมากนะครับผมเรื่อง Google Drive นะครับผมแล้วก็การโอนข้อมูลเข้า เอ็น เอ เอส พวกนี้นะครับรวมถึงแบบว่าการอัปเดตแล้วไฟล์มันหายพวกนี้นะครับผมซึ่ง ค่อนข้างน่ารำคาญนะครับคือเราอาจจะไม่ได้สนใจตอนแรกเราสนใจแค่ Apple Intelligence เราจะอัพมาใช่ไหมครับพออัพมาแล้วพอเราต้องทำนู่นทำนี่นะโอ้มีปัญหาขึ้นมานะปวดหัวเลยนะครับผมขออนุญาต tie-in นิดนึงแล้วกันนะครับผมหลายๆท่านรู้จักแบรนด์เจ้าแห่งการออกแบบอย่าง Peak Design กันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับผมตัวแรกเนี่ยเป็น Everyday Case นะครับผมสีดำดุดันแบบนี้เลยนะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าเคสตัวนี้เนี่ยเป็นเคสที่น่าจะสวยที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับที่ผมเคยใช้นะครับผมมันค่อนข้างจะมินิมอลมากๆเลยนะครับผมดูแล้วมันสบายตาดีนะครับ support เป็นทั้ง MagSafe นะครับผมแล้วก็มีเทคโนโลยีเฉพาะตัวของทาง Peak Design นะครับผมชื่อว่า Slim Link นั่นเองนะครับถูกออกแบบให้ใช้งานคู่กับ accessory อื่นๆนะครับผมเป็นตัวล็อกที่ค่อนข้างจะแน่นหนามากๆเลยนะครับตัวคัตเอาต์ต่างๆของตัวเคสนะครับก็เรียกว่าทำออกมาเป๊ะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เคสเนี่ยมีความบางค่อนข้างจะสูงมากเลยนะครับผมเข้ากับตัวเครื่องได้แบบไม่เทอะทะเลยนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นวัสดุแบบ Carino Vegan นะครับผมวัสดุมันจะออกเป็นหนังๆนะครับมีความนุ่มระดับหนึ่งแต่ไม่แข็งกระด้างนะครับมันจะมีมาด้วยกันทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับผมค่อนข้างจะคลาสสิกมากๆเลยนะครับส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับผมจะเป็น Everyday Loop Case นะครับผมซึ่งทำจากไนลอน canvas นะครับเป็นวัสดุผ้าไนลอนนะครับผมให้ความสักๆมีเส้นมี texture นะครับตัวนี้เนี่ยผลิตจากวัสดุรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมด้านหลังเนี่ยจะมีรูให้สอดนิ้วเข้าไปเพื่อเพิ่มความ secure ในการถือด้วยนะครับผมสิ่งที่ควรระวังสำหรับเคสตัวนี้มีอยู่อย่างเดียวเลยก็คือว่านะครับตัวเคสเนี่ยมันถูกออกแบบให้ค่อนข้างจะเข้าไปในหน้าจอค่อนข้างจะเยอะนะครับทำให้มันไม่สามารถใช้งานคู่กับตัวฟิล์มที่เป็นจะพวก ทรี ดี ได้นะครับที่มันแปะออกมาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะครอบคลุมตัวหน้าจอด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับผมลงไปถึงเกือบขอบนะครับเรามาคุยเรื่อง accessory กันบ้างดีกว่านะครับผมตัวแรกเนี่ยเป็น wall mount นะครับผมซึ่งคุณสามารถแปะได้ทุก surface เลยนะครับผมจะในห้องน้ำในห้องครัวอะไรได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็สามารถ reuse ได้นั่นเองนะครับมันจะเป็นการเมาส์กับเครื่องโดยใช้ MagSafe นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าที่ผมเข้าใจก็คือว่า limit ของมันได้จะอยู่ประมาณ สิบ ครั้งนะครับผมมีการแกะเข้าแกะออกนะครับผมประมาณ สิบ ครั้งนะครับตัวต่อมานะครับผมเรียกว่าตัว Stand Wallet นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยให้ความรู้สึกค่อนข้างจะพรีเมียมมากๆเลยนะครับตัวนี้จะสามารถใส่การ์ดได้ทั้งหมด เจ็ด ใบเลยนะครับผมมีหลายสีทุกท่านเลือกใช้นะครับผมตอนเอาการ์ดออกเนี่ยค่อนข้างจะง่ายนะครับผมแล้วก็ใช้งานสนุกดีนะครับตัว Stand Wallet ตัวนี้เนี่ยรองรับเป็นการสแกนบัตรผ่านกระเป๋าด้วยนะครับผมแต่ที่น่าสนใจก็คือว่านะครับมันยังสามารถใส่เหรียญนะครับผมหรือกุญแจบ้านเข้าไปได้ด้วยนะครับผมหลายๆท่านที่พกนะครับก็เรียกว่าตัวนี้นี่มีช่องใส่ครบเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับผมตัว wallet ที่มันแปะหลังโทรศัพท์แบบนี้เนี่ยในตลาดค่อนข้างจะมีน้อยนะครับผมที่สามารถทำได้แบบนี้นะครับแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ท่านใส่แค่บัตรจะดีที่สุดนะครับผมเพราะว่ามันใส่ได้หลายใบ มากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันเป็นขาตั้งให้ในตัวด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ตามนะครับตัวต่อมาเป็น Universal Bar Mount นะครับผมตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาใช้ Slim Link อย่างเต็มข้อเลยก็ว่าได้นะครับตัว Universal Bar Mount ตัวนี้นะครับมันถูกออกแบบมาใช้กับบาร์ทุกรูปแบบเลยนะครับมันจะมีตัวยางนะครับผมซึ่งมี friction ค่อนข้างจะสูงดีนะครับผมซึ่งรองรับโทรศัพท์ได้ค่อนข้างจะสบายมากนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็น สิบหก Pro Max ก็ตามนะครับตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัว Wireless Charging Stand นะครับผมซึ่งทำจากอลูมิเนียมสีดำทั้งแท่งเลยนะครับผมมีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะเออแน่นหนาดีนะครับค่อนข้างจะกำยำนะครับผมแล้วก็จะมีแผ่นกันลื่นให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตรง base เองนะครับผมหรือว่าตรงที่มันดูดกับตัว สิบหก Pro Max ของผมอันนี้นะครับถ้าพกพาค่อนข้างจะง่ายนะครับผมแล้วก็สามารถแปะได้หลาย orientation มากๆเลยนะครับผมจะแนวตั้งแนวนอนก็ได้หมดนะครับถ้าไหนสนใจนะครับผมสามารถกดซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมหรือหาซื้อได้ที่ร้าน InTrend Mall ทุกสาขานั่นเองนะครับข้อที่ สิบสามนะครับก็คือเรื่องการ multitasking นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ามันจะไม่มาเร็วๆนี้หรอกนะครับผมอีกประมาณ สองถึงสาม ปีอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันทำได้ก็คือการดูวิดีโอนะครับผมแล้วก็เปิดแอปอื่นไปด้วยนะครับผมมองว่านะครับความที่ชิปเขา multi-core ก็เก่งแบบนี้แล้วนะครับผมทรงพลังขนาดนี้แล้วนะครับก็ยังไม่ทำมาสักทีนะครับมันปัญหามาอยู่ที่คนเขียนซอฟต์แวร์ถูกต้องไหมครับคือตัวอย่าง use case ที่ผมใช้หนักๆนะครับผมที่ผมเจอทุกครั้งเลยก็คือการโหลดทรัพยากรในเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Call of Duty Mobile พับ จี นะครับ อาร์ โอ วี อะไรพวกนี้นะครับผมเวลาที่ผมต้อง test เครื่องใหม่นะครับคือ iPhone เนี่ยถ้าเกิดต้องการจะโหลดทรัพยากรนะครับผมแล้วคุณกดออกจากแอปไปไปทำอย่างอื่นเนี่ยนะครับผมการโหลดมันก็จะหยุดลงนะครับผมต้องรอมันโหลดเกมหนึ่งจนเสร็จนะครับผมแล้วค่อยไปโหลดอีกเกมหนึ่งแล้วค่อยไปทำอย่างอื่นเลยพวกนี้นะครับผมมัน test อย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดคุณผมต้องการโหลดทรัพยากรนะครับคือแตกต่างมากๆนะครับผมกับอย่างสมมุติใน S ยี่สิบห้า Ultra ที่ผมกำลัง test อยู่เนี่ยนะครับคือแบ่งทั้งหมด สาม จอเลยนะครับผม อาร์ โอ วี ข้างหนึ่ง Call of Duty ข้างหนึ่ง พับ จี ข้างหนึ่งโหลดทรัพยากรพร้อมกันนะครับผมมันใช้เวลาเร็วกว่ามากนะครับผมประหยัดเวลาเยอะกว่ามากนะครับเครื่องร้อนแบบร้อนจี๋แน่นอนนะครับโหลดขนาดนี้นะครับแต่ว่ามันประหยัดเวลามากจริงนะครับผมซึ่ง iPhone ทำไม่ได้นะครับเรื่องที่ สิบสี่ คือ Variable Refresh Rate ที่ดูช้ากว่าทางฝั่ง Android อย่างมากนะครับผมแค่เลื่อน ไอ จี ดูง่ายๆนะครับผมคือรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันไม่ได้วิ่งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส เลยนะครับผมคือมันไม่ได้ prioritize เรื่องความลื่นไหลนะครับผมมันจะอยู่ที่ประมาณแบบแปดสิบถึงเก้าสิบ เองนะครับผมถึงแม้จะเป็นตัวท็อปของทาง iPhone เนี่ยก็ตามนะครับมันทำให้มันดูค่อนข้างจะ lag นะครับผมคือมันไม่ lag จริงๆหรอกนะครับผมแต่ค่อนข้างจะ lag เมื่อเทียบกับ S ยี่สิบห้า Ultra สมมตินะครับวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ หมดเลยลื่นหมดเลยนะเลื่อนทีแบบปุ๊บหายไปเลยอะไรเงี้ยนะครับผมผมมองว่านะครับพอฝั่ง Android เขาทำได้แบบนี้แล้วนะครับผมเขามาเบอร์นี้แล้วทุกอย่างมันลื่นหมดโดยเฉพาะ One ยู ไอ เจ็ด นะครับผมใน S ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยมันกลายเป็นว่านะครับเอ่อการที่ iPhone มีแบตอึดขึ้นมานะครับผมเป็นเพราะว่า Variable Refresh Rate มันค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะครับผมมันไม่ค่อยวิ่งเต็มสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ได้รับ experience ที่มันไม่เต็มที่ในความคิดของผมนะครับต่อมาคือการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ค่อนข้างจะเสื่อมเร็วนะครับผมคือเรื่องนี้ผมพูดหลายครั้งแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นหลายรอบแล้วเขาก็ไม่แก้มาสักทีนะครับผมผมมองอย่างยิ่งนะครับว่าในรอบหน้าเนี่ยนะครับผมที่เขาจะ ship ตัวเองแล้วเขามีการดีไซน์ internal อะไรใหม่เนี่ยนะครับเขาจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับตอนซื้อใหม่ๆเนี่ยเออโอเคนะครับผมยืนอยู่จุดหนึ่งนะครับผมนั่งเล่น YouTube เนี่ยไม่มีการกระตุกไม่มีอะไรเลยนะครับผมพอ สามสี่ เดือนผ่านไปนะครับผมเข้าแอปเดิมอะไรเดิมยืนที่เดิมนะครับผมมีการ buffering เฉยเลยนะครับผมอันนี้เรากำลังพูดถึงว่าอยู่ในห้องเดียวกันอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณอยู่คนละห้องเนี่ยโหเรื่องยาวเลยนะครับผมเรื่องของการจับสัญญาณ Wi-Fi นะครับเรื่องที่ สิบหก ก็คือเรื่องการเชื่อมต่อกับหูฟังอย่าง AirPods Pro สองนะครับผมแล้วก็ AirPods Max นะครับคือถึงแม้นะครับว่าในแอป Music ของทาง Apple นะครับผม Apple Music เนี่ยนะครับมันจะรองรับเป็น lossless ก็ตามนะครับผมแต่หูฟังตัวท็อปๆของเขาทุกตัวนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นแบบไร้สายเนี่ยนะครับ เอ่อก็ไม่รองรับเป็น lossless นะครับ คือไอผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมขึ้นให้อีกทีนะครับว่าไอ AirPods Max เนี่ยมันสามารถรองรับได้ไหมนะครับผมถ้าเกิดว่าต่อสายนะครับ AirPods Pro เอย AirPods Pro สอง เอย AirPods สาม สี่ อะไรเนี่ยไม่เคยรองรับเลยนะครับผมถึงแม้ตัวแอปจะรองรับก็ตามนะครับอาจจะดูนอกเรื่องตัว สิบหก Pro Max ไปนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าผมมั่นใจได้ว่านะครับผมหลายๆท่านที่ใช้ iPhone นะครับผมไม่มากก็น้อยก็ใช้หูฟังของ Apple ถูกต้องไหมครับผมจะเป็น AirPods ธรรมดาหรือ AirPods Pro นะครับถามว่า Quality มันต่างกันไหมส่วนตัวแล้วผมฟังแล้วผมรู้สึกได้ว่าโอ้โหได้ยินเสียง instrument เยอะกว่าเยอะเลยนะครับผมมันค่อนข้างจะแบบเออมันต้องแบบนี้นะครับผมผมจ่ายเดือนละเท่านี้นะครับผมมีหูฟังอันละเท่านี้นะมันควรจะได้เสียงแบบนี้อย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเรื่องสุดท้ายคือการถ่าย night mode นะครับผมที่ไม่รองรับ ห้าสิบ เมกะพิกเซลนะครับผมหรือแม้แต่ ยี่สิบสี่ เมกะพิกเซลเองก็ตามนะครับคือมันเป็นเรื่องน่าเสียดายมากๆนะครับผมที่เราต้องใช้แอป third party นะครับผมในการเซตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเซตเมกะพิกเซลนะครับผมเซตไอ้ shutter speed อะไรพวกนี้นะครับเพื่อมาทำเรื่องง่ายๆแค่นี้เองนะครับผมทั้งๆที่ night mode ของตัว สิบหก Pro Max สามารถเลือกเวลาได้นานสุดประมาณ สิบ วินะครับผมคือผมไม่เข้าใจนะครับว่าเขาจะเน้นให้มันถ่ายไวไปทำไมนะครับผมแล้วก็ได้ resolution ที่มันน้อยนะครับผมเข้าใจนะครับว่าการถ่ายแบบ auto แค่แบบว่าเออสามวิเองเงี้ยนะครับผมการถ่ายแบบ ยี่สิบสี่ เมกะพิกเซลหรือ ห้าสิบ เมกะพิกเซลเนี่ยภาพมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับผมมันก็จะเกิดการ noisy นะครับก็ทำ option ขึ้นมาไม่ดีกว่าแล้วครับผมผมเลือกเองเลยนะครับผมจะเอากี่วินะครับผมแล้วผมก็ปรับเป็น ห้าสิบ เมกะพิกเซลให้มันได้ potential ของเซนเซอร์เต็มๆอะไรพวกนี้นะครับผมตัว night mode เนี่ยมันก็จะได้มีศักยภาพมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าอันนี้กลายเป็นว่าเราต้องตามเครื่องนะครับผมไม่ใช่ว่าเครื่องมาตามเรานะครับเราอยากจะเอ้ยผมถ่ายนิ่งๆผมมี tripod ผมมีอะไรถ้าเกิดว่าเป็น native app มันทำไม่ได้นะครับต่อมาเรามาคุยเรื่องข้อดีกันบ้างนะครับผมเรื่องแรกก็คือเรื่องการจับถือนะครับผมที่ค่อนข้างจะละมุนมือมากๆเลยนะครับผมถึงแม้จะเทอะทะนะครับผมไม่เถียงเลยว่าเทอะทะนะครับรุ่นนี้นะแต่ว่าจับแล้วค่อนข้างจะแบบเออดู secure นะครับผมที่ผมรู้สึกว่าละมุนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าผมจับตัว S ยี่สิบห้า Ultra นานไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเพราะไอ้ตัวนั้นเนี่ยมันมี sharp edge นะครับผมพอกลับมา สิบหก Pro Max ก็เอ้ยทำไมมันดูละมุนละมุนว่าอะไรเงี้ยนะครับข้อดีข้อที่สองก็คือเรื่องความสว่างหน้าจอที่ค่อนข้างจะสูงนะครับผมถึงแม้นะครับว่ามันจะไม่สามารถสู้แดดได้นะครับผมได้เป็นเวลาเวลานานนะครับประมาณ สามถึงสี่ นาทีเนี่ยก็จะมีการ dim ไฟเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยู่กลางแดดนะครับการถ่ายวิดีโอไปด้วยถ่ายรูปไปด้วยนะครับ outdoor อะไรพวกนี้นะครับผมไม่เกิน ห้า นาทีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นนะครับผมก็เรียกว่าเห็นทุกอย่างบนหน้าจอได้อย่างชัดเจนนะครับผมมันสว่างมากนะครับถ้าเกิดว่าไม่นับการสะท้อนต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นนะครับผมยิ่งคุณ outdoor แล้วเนี่ยครับโอ้โห ใบไม้ต้นไม้อะไรต่างๆเมฆเมฆมาเต็มนะครับข้อดีข้อต่อมาเป็นเรื่องแบตเตอรี่นะครับผมณเวลานี้เนี่ยตัว สิบหก Pro Max เนี่ยมีแบตเตอรี่ที่อึดที่สุดของตระกูล iPhone ที่ทำออกมาแล้วนะครับผมแต่ว่านะครับมันยังห่างจากอันดับหนึ่งของโลกอย่างตระกูล vivo เอ็กซ์ สองร้อย Pro อยู่นะครับผมซึ่งห่างประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกลบนะครับถือว่าค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับผมอย่างไรก็ดีนะครับผมถามว่า หนึ่ง วันเต็มๆเนี่ยอยู่ได้ไหมนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมสำหรับ สิบหก Pro Max นะครับต่อมาเป็นเรื่องลำโพงนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมต้องชมว่านะครับมันมีการอัปเกรดมาทุกปีนะครับผมแล้วก็ทำได้ดีมากทุกๆปีเลยนะครับเรื่องนี้เนี่ยทาง Apple ไม่ได้แข่งกับค่ายอื่นนะครับผมเขาแข่งกับค่ายตัวเองนะครับผมตบรุ่นน้องตลอดเวลานะครับผมดีขึ้นเรื่อยๆนะครับข้อดีข้อที่ ห้า เป็นเรื่อง performance นะครับผมหลายๆท่านนะครับผมน่าจะได้เห็นผม test ไปแล้วนะครับผมในการเล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับผมอัดจอไปด้วยอะไรพวกนี้นะครับ frame rate ค่อนข้างจะนิ่งมากนะครับผมแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆนะครับผมน่าจะดีที่สุดในตระกูล iPhone ณเวลานี้เลยนะครับถึงแม้จะไม่เล่นห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ drop ก็ drop นิดเดียวนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปลากมันจริงๆนะครับณเวลานี้เนี่ยถ้าเกิดคุณเล่นเกมที่มัน optimize มานะครับผมจะเป็นการแบบลงคอนโซลมาอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ดีนะครับอันนี้ต้องชมนะครับว่าถึงแม้นะครับว่าตัวเลข benchmark เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผม ทรี ดี Mark เอย AnTuTu อะไรอาจจะไม่ได้เยอะนะครับผมแต่ว่าใช้งานจริงรู้สึกได้เลยนะครับเรื่องที่ หก ก็คือเรื่องกล้อง Ultra Wide นะครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่า ห้าสิบ เมกะพิกเซลเนี่ยนะครับผมมันทำให้การเก็บรายละเอียดในการถ่าย landscape นะครับผมแล้วก็ macro ได้แตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบดู detail นะครับผมเรียกได้ว่าต่างกันฟ้ากับเหวเลยก็ว่าได้นะครับผม ห้าสิบ เมกะพิกเซลกับ สิบสอง เมกะพิกเซลนะครับคือ post process มันก็น้อยด้วยนะครับผมมันไม่จำเป็นต้อง sharpen เยอะนะครับผมภาพมันดูเป็นธรรมชาตินะครับต่อมาเป็นเรื่องการถ่ายวิดีโอนะครับผมอันนี้เนี่ยผมไม่ต้องพูดเยอะอยู่แล้วนะครับผมคือเขาค่อนข้างจะห่างจาก competition ไประดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพไฟล์เองนะครับผมแล้วก็เรื่องการจัดการ dynamic range นะครับผมแล้วก็ noise ได้อย่างดีมากๆนะครับผมในใน category มือถือนะครับผมหรือแม้แต่กระทั่งนะครับผมการถ่ายแบบ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เองนะครับผมที่คุณภาพของมันเนี่ยก็จะ drop กับ โฟร์ เค สามสิบ ไม่เยอะนะครับผมนิดเดียวเองนะครับสามเรื่องสุดท้ายนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัว สิบหก Pro Max โดยตรงเท่าไหร่นะครับผมแต่ผมใส่ๆมาให้มันครบ สิบ ข้อเท่านั้นเองนะครับผมข้อดีของมันนะครับ ข้อดีข้อที่ แปด นะครับผมเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับก็คือเรื่องการขายต่อในตลาดมือ สอง ที่ค่อนข้างจะดีนะครับผมราคามันแข็งมากในตลาดมือสองนะครับผมเคยทำคลิปวิดีโอนะครับผมเอ่อบอกหมดเลยนะครับว่าราคามันออกมาเท่าไหร่นะครับผมซื้อแล้วขายอะไรยังไงนะครับผมดูจากชาร์ตราคาแล้วเนี่ยค่อนข้างจะ impressive มากๆนะครับผมกับตัวเลขที่มันออกมานะครับเรื่องถัดมานะครับผมเป็นเรื่องการใช้แอปพลิเคชันกล้องนะครับผมกับโซเชียลมีเดียแอปพลิเคชันต่างๆนะครับผมที่มันค่อนข้างจะเข้ากันได้ดีมากนะครับคุณภาพทุกอย่างเนี่ยก็ยังอยู่ครบอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการอัพ story แล้วภาพมันไม่แตกต่างๆนานานะครับเป็นเพราะว่านะครับเขาเป็นระบบปิดนะครับมีโมเดลค่อนข้างจะน้อยมากนะครับผมในต่อปีนะครับผมมันส่งผลให้นะครับผมการ integration ระหว่างฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์เนี่ยก็เลย seamless แบบนี้นะครับเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือ ecosystem นะครับผมคือณเวลานี้เนี่ยในฝั่งของ iPad กับฝั่งของ Mac เนี่ยโดยเฉพาะฝั่งของ Mac เนี่ยค่อนข้างจะ powerful มากนะครับผมคือมันคุ้มค่ากับราคานะครับทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างมันอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันโดยเฉพาะ MacBook อะไรอย่างเงี้ยนะครับ performance ที่คุณได้นะครับผมการใช้งานที่มันรวดเร็วนะครับมันค่อนข้างจะคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายนะครับผมซึ่งกลับกันกับแต่ก่อนนะครับส่งผลให้นะครับผมโทรศัพท์ที่คุณจะใช้ต่อไป คุณก็จะเลือกใช้เป็น Android หรือคุณจะเลือกใช้เป็น iPhone นะครับใช้เป็น iPhone ก็ทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลยนะครับผมยิ่งคุณมี Mac ที่เป็นเครื่องมือหากินคุณอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมทุกวันนี้ผมนั่งหน้าคอมนะครับผมถ้าเกิดว่าผมนั่งหน้าคอมเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องหยิบ สิบหก Pro Max เลยนะครับผมผมสามารถ mirror เข้าโทรศัพท์ไปได้เลยใช้งานง่ายดีเร็วปึ๊บปึ๊บโยนไปโยนมานะครับอยากจะทำอะไรอยากจะรู้อะไรนะครับผมไม่จำเป็นต้องเอามือออกจากเมาส์เลยอย่างเงี้ยนะครับผมทุกอย่างมันง่ายไปหมดนะครับนี่คือ ecosystem ที่เขา build ออกมานะครับผมมันเป็นแบบนี้นะครับมาส่งผลให้ตอนนี้นะ iPhone อาจจะไม่ใช่ศูนย์กลาง ecosystem มากเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ Mac ก็เริ่มมานะครับผมมันทำให้หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันสามารถ compensate กันได้นะครับผมมันใช้งานร่วมกันได้นะครับมันเลยเป็นจุดแข็งนะครับผมในการใช้ iPhone นั่นเองนะครับ